ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Sister Talk วันนี้พวกเราสองคนเนอะจะมาคุยอะไรกันดีนะ
เย้
จริงๆอยากรู้มีเพื่อนถามมาเนอะไม่ใช่มีเพื่อนถามมาหรอก
ฝนนี่แหละถามเอง
คือ ถามเองก็ได้ ถามเอง จริงๆคือเมื่อก่อนเนอะเป็นคนที่แบบ พอเรามีแฟน
อืม
เราก็มัวแต่มานั่งรอ message เมื่อไหร่เขาจะทักเมื่อไหร่เขาจะโทรมาเขาอยู่ไหนเหมือนทำตัวติดกันอยากติดกันตลอด อยากอยู่ด้วยตลอด
อืม
แล้วมันกลายเป็นว่าทำให้เขาอึดอัด แล้วเขาก็ดีดตัวเองไปเลยค่ะ
เขาดีดอีกแล้วเห็นไหม คำนี้
<laughs>
คำนี้เขาดีดอีกแล้วค่ะทุกคน
เขาดีดตัวเองออกไปเลย เพราะว่ามันเรามองไม่เห็นตัวเองอะว่าแบบ
อ่า
เราเผลอ ไปควบคุมเขา
โอเค พี่เปรียบเทียบให้ฟัง
แล้วไม่เป็นตัวเอง
โอเคพี่เปรียบเทียบให้ฟังเอาไหม โอเคเนี่ยเวลาเรานั่งถ่ายอย่างเงี้ยแมลงบินมา เกาะเราอะเรารำคาญไหม
รำคาญ
เราทำไงปัดออกเออใช่
ปัด
คือเนี่ยคือหลักการเลยง่ายมากเอาธรรมชาติเข้ามาใช้เพราะว่าอะไร คือเวลามีใครมาแบบใกล้เรามากๆอ่ะเราจะรู้สึกเหมือนแบบรำคาญอ่ะ
อืม
ทุกคน มนุษย์ทุกคน ชอบความเป็นอิสระในตัวเอง คำว่าอิสระในตัวเองหมายถึงอะไรหมายถึงว่า มันมีสเปซ ใช่ไหม ทุกคนต้องมีสเปซอ่ะ คือพี่เห็นหลายคนมากๆเลยที่เวลาคุยไลน์ หรือ message inbox อะไรอย่างเงี้ย คือทักไปแล้วเขาไม่ตอบหรือตอบเขาไปแล้วเขายังไม่อ่านหรืออ่านแล้วทำไมไม่ตอบ <laughs> มีใครเคยเจอแบบนี้บ้างไหม แล้วก็จะมีคนถามว่าแม่เขาอ่านแล้วเขาไม่ตอบหนู
เคยค่ะ
ในใจเราคิด เอ๊ะเธอคิดว่าเขานั่งว่างทั้งวันเลยหรือไง อย่างเงี้ย
<laughs>
แสดงว่าเธอว่างแต่เขายุ่ง เธอคิดว่าเขาจะว่างเหมือนเธอใช่ไหมเธอคิดว่าเขาจะว่างเหมือนเธอที่เราแม่งรอเมสเสจคอยตอบ <laughs> ตลอดเวลา
แล้วว่างเกินไปค่ะ
เอ้า ใช่มันว่างเกินไปเพราะเราอะเอาใจเราอะไปจดจ่อเขาใช่ไหมแปลว่าในชีวิตเนี้ยเราไม่มีอย่างอื่นเลยให้ทำ
อืม ใช่
<laughs> ถูกปะแปลว่าชีวิตเนี้ยคุณไม่มีอย่างอื่นเลยนอกจากเขาใช่ไหม
อืมใช่
อ้าวแล้วคุณคิดว่าเขาไม่รู้เหรอ ในเมื่อคุณรอแต่เขาอะใช่ไหมเฮ้ยคุณ มันมีอย่างอื่นให้ทำอีกมากมายนะ ออกกำลังกาย ทำงาน ฟังพอดแคสต์ อ่านหนังสือ นั่งสมาธิ ทำสิ่งที่ชอบ นะเคยเห็นไหมว่า เวลาเรา เป็นดอกไม้ที่สวยอะ เบ่งบาน ผีเสื้อมาตอมปะ
ตอม
แล้ววันนี้เราทำตัวเป็นแบบไหน เราทำตัวเป็นผีเสื้อ ที่เราทำตัวเป็นดอกไม้ที่มีผีเสื้อมาตอม สวยๆดอกไม้เขาอยู่สวยๆนะดอกไม้เขาไปวิ่งตามผีเสื้อเปล่า เขาไม่ได้วิ่งตามผีเสื้อ
ไม่
ใช่เขาก็แค่สวย
อืม
อยู่บนพื้นที่ของเขา เขาก็ สดใสออร่าเบ่งบานในพื้นที่ของเขาถูกปะ แล้วผีเสื้อเขาก็ปีนมา
ตอมเอง
ตอมเองใช่ไหมเหมือนกันวันนี้เรากำลังจะเปลี่ยนเอาตัวเองไปเป็นผีเสื้อ
อืม
ที่วิ่งไปตอมดอกไม้ดอกนั้น ใช่ไหมแล้วดอกไม้ดอกนั้นดันอยู่ที่เดิมไงผู้ชายคนนั้นอะ แล้วเราก็คอยวิ่งเวียนไป <laughs> คือจริงๆแล้วจะบอกว่า พี่มุ้ยแค่อยากจะบอกว่ามันจะมีเสน่ห์มากๆเลยถ้าเรารู้จัก วางสเปซเป็น นะ ผู้ชายอ่ะทุกคนอ่ะเขาเป็นคนที่รักอิสระอยู่แล้ว
อืม
แล้วเขาก็ ไม่ชอบการถูก control
อืม
พลังงานเราอะค่ะมัน ต่อให้เราบอกว่าแม่ไม่หนูไม่ได้รอ อ้าวเมื่อกี้ยังบอกอยู่เลยว่าแม่เขาอ่านแล้วเขาไม่ตอบ หรือ แม่ทำไมเขาตอบประโยคเดียว หนูส่งไปตั้ง 4-5 แบบ <laughs> ประโยคเลย ทำไมเขาตอบประโยคเดียวอย่างเงี้ยคือเรามัวแต่เอาเวลาเราทั้งหมดไปโฟกัสเขาไงใช่ไหมแล้วทำไมเราถึงไม่เอาเวลามาโฟกัสตัวเอง
ใช่
มาทำสวนดอกไม้ตัวเองให้มันสวยอะใช่ไหมเฮ้ยเวลามีตั้งเยอะอะไม่ต้องเลือกไปโฟกัสว่าเขาจะตอบไม่ตอบไม่ต้องไปโฟกัสว่าทำไมเขาตอบมาแค่ประโยคเดียว
ใช่ อืม
ไม่จำเป็นเลยอะ
อืม
เรามีคุณค่าในตัวเองถ้าเขาอยากจะเข้าหาเรา เขาจะเข้ามาเอง เหมือนพี่มุ้ยบอกเมื่อกี้เวลามีใช่ไหม
ใช่
เอาไปทำอะไรที่พี่มุ้ยบอกเมื่อกี้
อืม
แล้วมันจะสร้าง value ให้ตัวเองมากๆเมื่อไหร่ก็ตามที่พื้นที่เราอ่ะมันเบ่งบานมากพอแล้วอีกคนนึงเขาเห็นนะคะ มันไม่ใช่แค่เขาคนเดียวนะมันอาจจะมีคนอื่นๆอีกที่เขาอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมสวนดอกไม้ของเราก็ได้ถูกไหม
อืม อืมใช
แล้ววันนั้นนะคะแทนที่เราเป็นคนรอ
่
เรากลายเป็นคนเลือกดีกว่าไหมอะ
อืม
ถูกปะ
ใช่ค่ะแล้วที่พี่มุ้ยพูดเมื่อกี้เนาะมันขึ้นมาประโยคนึงเรื่องของการวาง space การวาง space เนี่ยไม่ใช่ mind game นะไม่ใช่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ใช่เกมอ่ะความรักมันไม่ใช่เกมว่าเอาเธอตอบแล้วฉันจะรอแล้วฉันจะตอบแต่หมายความว่าคือเราไม่ได้รอใครแต่เรากลับมา
Not game ใช่ ใช่ไม่ใช่อ่ะ ใช่
ให้เวลากับตัวเองก่อน
ใช่ค่ะ
ถ้าสมมติเขาทักมาเราอยากตอบเรา วัดจากความรู้สึกของเราเราอยากตอบเราตอบไม่ใช่อ๋อ เออเนี่ยไม่ตอบฉันมา4 ชั่วโมงเดี๋ยวพอถึงเวลาฉันจะไม่ตอบก่อน4 ชั่วโมงแล้วค่อยตอบอันเนี้ย
ใช่
กำลังเล่นเกมความรักอยู่
คือพี่มุ้ยกำลังจะบอกว่าเวลาคุณ player อ่ะอีกคนนึงก็จะ player
ใช่
พลังงานมันเป็นแบบนั้นเลยแต่ถ้าคุณแบบว่า ปล่อยทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติอะในแบบที่คุณเป็นอะ
อืม
มันก็จะเป็นอีกคนนึงก็จะดึงมาแบบเป็นธรรมชาติเหมือนกัน
ธรรมชาติ
เพราะว่าอะไรพลังงานอะค่ะมันหลอกกันไม่ได้
ใช่ค่ะ อันนี้จริงๆอืม
inner หลอกกันไม่ได้ คุณต้องเป็นคุณในวันที่คุณโคตรจะเรียลลิตี้กับตัวคุณเองจริงๆ
ใช่แล้วที่เมื่อกี้ที่พี่มุ้ยบอกว่าให้เรากลับมาดูที่ตัวเองทีนี้เราก็ต้องกลับมาตั้งเป้าหมายเป็นผู้หญิงในเวอร์ชันที่เราอยากเป็นเราอยากพัฒนาด้านไหนเราอยากออกกำลังกายเราอยากหุ่นดีแบบไหนเรามี
อา ใช่
role model ไหม
ใช่
หรือเราอยากเก่งเรื่องนี้เราหาเวลาไปศึกษาแล้วก็พัฒนาเรื่องนี้มากขึ้นเมื่อคุณใส่ตารางเวลาค่ะของตัวเองแล้วให้ตัวเองเป็น first priority
อืม
เราจะกลับมาให้ความรักและความสำคัญกับตัวเองเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นความรักเป็นความสำคัญให้กับตัวเองคนแรกแล้วอะ ที่เหลือโลกมันก็หมุนตามเราเองอะ
ใช่ถูกต้อง จะดีกว่าไหมวันเนี้ยถ้าเราเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นโลกของตัวเอง
ใช่
ใช่ไหมแล้วมีคนอื่นน่ะเขา อยากจะมาเป็นดาว อยู่รอบๆโลกของเรา
<laughs>
<laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่าโลกใบนี้มันสดใสเหลือเกินอย่างเงี้ยค่ะทุกค่นมันอิ่มฉ่ำไปด้วยความรักเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
ใช ใช่
มัน อย่างที่บอกอะกระแสมันดึงดูดเองอะทุกคนลองไปทำดูนะอย่างที่บอกอะลองไปทำดูค่ะ
ใช่ เรื่องของพลังงานเนี่ยที่เมื่อกี้พี่มุ้ยแชร์เนอะมันทำเราจะสัมผัสมันได้ยังไงให้ลองอย่างนี้เคยไหมที่เราเดินเข้าไปในห้องห้องนึงแล้วมีคนกำลังโกรธอยู่
อือฮึ อืม
แล้วเราสัมผัสได้ถึงพลังงานความแบบว่า awkward และแปลกๆอันนั้นแหละเรียกว่าพลังงาน
<chuckles> ใช่ <chuckles>
เพราะฉะนั้นน่ะก็ในเมื่อเราขนาดพลังงานความโกรธอะเรายังสัมผัสได้ขนาดนั้นอะ
อืมใช่
พลังงานความแบบอยากจะตะครุบผู้ชายอยากจะควบคุมผู้ชาย
ใช่
ยังไงอะค่ะเขาก็สัมผัสได้อยู่แล้วแต่เหมือนที่พี่มุ้ยพูดว่ามันจะดีกว่าไหมล่ะถ้าเรามาเป็นพลังงานความรักให้กับตัวเองและส่งพลังงานความรักพอเราเติมตัวเองเต็มใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
เราจะมีเหลือเผื่อแผ่
ให้กับทุกคนเนาะ
ไปแค่ <laughs> ใช่ค่ะ
ใช่คือที่พูดเนี่ยไม่ได้บอกว่าเรามีให้เฉพาะกับผู้ชายนะแต่ว่าเวลาเรามีเต็มแล้วในตัวเองจริงๆอะมันไม่ใช่แค่คนหนึ่งคนไง
ใช่ อืม
แต่มันสามารถที่จะให้ความรักเนี้ยค่ะออกไปได้กับทุกๆคนเลยจริงๆเนาะแล้วเวลาเราไปที่ไหนอะค่ะมันก็จะมีแต่คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นความรักนะที่ไร้เงื่อนไขได้แล้วจริงๆพลังงานดีๆอะค่ะมันจะถูกส่งไปเองเนาะแล้วก็คนที่เขาเจอเราอะเขาจะรักเอ็นดูและเมตตาเรามากๆอย่างเงี้ยค่ะคืออันนี้เป็นหนึ่งประสบการณ์นะคะที่เวลาไปเจอใครเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบร้านค้า <laughs> ก็จะได้แบบว่าอะไรนะ <chuckles>
ใช่ ใช่ <laughs> อันนี้เอาไปให้เพิ่มแถมอย่างนี
ใช่ใช่คล้ายๆแบบนั้นนะคะคือลองฝึกดูค่ะทุกคนอันนี้เป็นเบสิกแบบง่ายๆเลยนะหรือว่าเวลาเราพลังงานดีๆเราอยู่ที่ไหนก็มีใครที่อยากจะ
้เออ ใช่ค่ะ
มาเจอเราอย่างนี
ใช่แล้วเราก็จะเป็นความรัก
้
ให้กันแบบนี้เนาะ
ใช
ก็อยากช่วนทุกคนนะคะ กลับมาเป็นความรักความสุขนะคะความมั่งคั่งให้กับตัวเองไปด้วยกันกลับมาเป็นความรักความสุขแล้วก็ความมั่นคงในตัวเองสวยๆนะคะ
ค่ะ ใช่
ไปด้วยกัน <laughs> ถ้าใครไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆนะคะ หรือการแบ่งปันดีๆจากพวกเราสองคนนะคะอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วย แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับรายการ Sister Talk
Sister Talk.